เวลาเราทำสินค้าให้ลูกค้าเราปีหนึ่งเราทำเป็นร้อยๆสีเลยนะครับ แต่ละโมเดลนะครับจะเหลือเป็นหลักร้อยเมตรสองร้อยเมตร ถ้าเกิดสมมติออเดอร์มาเป็นหมื่นเป็นแสนเมตร อาจจะเป็นเป็นถึงหลักพันเมตรก็ได้ครับเท่าที่เหลือในแต่ละสีแต่ละโมเดลนะครับ
จะตัดใจทิ้งลงได้ยังไงล่ะคะ เมื่อการันตีว่าคุณภาพของเชือกรองเท้า ทั้งทนแข็งแรงและไม่มีสารตกค้าง เพราะล้วนเป็นงานสั่งทำจากสินค้าแบรนด์เนมชื่อดังหลายแบรนด์ หากแค่ตำหนิเล็กน้อยจากขั้นตอนการผลิต ก็ทำให้เชือกรองเท้าเกรดดี ต้องกลายเป็นขยะเหลือทิ้งในโรงงานทันที ภัคพลธีระมงคลกุลเจ้าของโรงงานเชือกรองเท้าย่านพระประแดง จึงเกิดไอเดียเพิ่มมูลค่าให้ขยะเหลือทิ้ง โดยข้อดีของโพลีเอสเตอร์เกรดดีที่ทั้งคงทนและสีสันหลากหลาย และยังเห็นความคล้ายคลึงในการทำงานของเครื่องจักรกับงานทอมือ เจ้าของโรงงานจึงนำเชือกหรือเส้นใยที่ไม่ได้ไปต่อมา upcycling ใหม่ ให้กลายเป็นกระเป๋าสุด craft คิดเองตั้งแต่การสร้างกี่ทอมือสำหรับสานกระเป๋า การผูกลาย ตลอดจนการออกแบบรูปทรงกระเป๋า แตกลายกลายเป็นกระเป๋าแบรนด์ทำมือในชื่อเล่นของตัวเองในนามชุนโวเว่น
ปกติเสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยครับจะเขาเรียกว่าทอผ้าหน้ากว้าง ส่วนโรงงานผมจะเป็นทอผ้าหน้าแคบ ทุกอย่างก็จะเหมือนกับที่ชาวบ้านต่างจังหวัดทำเลย ก็จะมีพวกกี่ทอกี่กระตุก มีกระสวย เครื่องจักรก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับ แล้วก็เวลาเรา apply มาทำเป็นหน้าผ้า แล้วก็ใช้วิธีนั้นเหมือนกัน มีเส้นด้ายยืน เส้นด้ายพุ่ง ปรับสี ปรับบังคับพื้นลายให้ขึ้นสามลงหนึ่งขึ้นสอง หนึ่งตามลายที่ที่เราอยากจะทำเนี่ยนะครับ พวกด้ายนะครับ เวลาเราทอเป็นเชือกเป็นเทป มันก็จะมีเศษด้ายที่ติดหลอดด้ายพวกนี้ครับ ปกติแล้วเราจะกรีดแล้วก็ไปทำลายทิ้ง ตอนนี้เราก็จะเอามารวมกันมา blend รวมกันเป็นเส้นเชือกอีกชนิดหนึ่งประเภทหนึ่ง แล้วก็เชือกประเภทนั้นนะครับมาสานเป็นกระเป๋ามาถักทอเป็นกระเป๋าได้อีก ตัวพวกนี้ครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันพอมี เหลือเหลือเกิน production มาครับเราก็จะเอาเส้นด้ายมา มาเลือกสีมาแบ่งลายให้สีมันออกมาใกล้เคียงกัน รวมถึงกล่องใส่ของด้วยนี้เลยครับ ก็จะเป็นที่แบบว่าผลิตเกินนะครับ เป็นเชือกแว็กคุณภาพดี แล้วก็จะมาทำเป็นกล่องใส่ของ
ไม่ได้มีแต่เส้นเชือกที่ไม่ผ่าน คิว ซี เท่านั้นนะคะ ที่จะกลายเป็นขยะเหลือใช้ของโรงงานค่ะ แต่บางทีถ้าผลิตมามากเกินก็กลายเป็นสต็อกเหลือทิ้งนะคะ ทั้งที่ของยังมีคุณภาพดีอยู่ค่ะ นี่จึงเป็นที่มาที่ทำให้โรงงานแห่งนี้เขาหันมาทำกระเป๋าจากวัสดุเหลือใช้ เพราะก็ทำกันมากทีเดียวนะคะ บอกว่าถ้า ห้า ปีที่นี่ผลิตได้เนี่ยจะพันรอบโลกได้สี่รอบเลยทีเดียวค่ะ นับเป็นเทรนด์ของอุตสาหกรรมยุคใหม่ก็ว่าได้ค่ะ ว่าจะทำอย่างไรให้ขยะเหลือน้อยที่สุด ที่ผ่านมาก็เห็นต้นแบบจากลูกค้าโรงงานหลายราย ที่เขาแตกลายสินค้าทำโรงงานแบบ Zero Waste การหันมาทำงานคราฟต์ยังเหมือนเป็นการพักใจของผู้จัดการโรงงาน เมื่อได้เดินช้าลงจากโลก fast fashion
อาจจะใจเย็นมากขึ้นถ้าเป็นอุตสาหกรรมนะครับมันเหมือนกับว่าเน้นผลิตเยอะๆยาวๆนานๆแป๊บเดียวได้แล้วแต่คราฟต์นี่คือมันจะต้อง มีความใจเย็นค่อยๆไล่ทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นไม่สวยก็ต้องดึงออกมามีการปรับใช้ ฝีมือใช้แรงใช้แบบว่าในการสัมผัสมากขึ้นก็มีความใจเย็นมากขึ้นนะครับเพราะปกติผมก็ชอบดูงานศิลปะบ้างนะครับมันก็แบบพอดูสีแล้วเราก็เอามาลงตาม เป็นกระเป๋าแต่ว่า มันก็เป็นผู้ชายนะบางครั้งผู้ชายเขาผมก็จะชอบแนวที่แบบว่ามันแบบ เข้มๆบางครั้งเวลาผมทำแล้วก็จะมีพนักงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานเป็นผู้หญิงก็บอกไม่เอาอะแบบนี้ฉันไม่ซื้อเราอยากจะได้แบบสีที่มันสวยที่มันหวานกว่านี้แล้วพอ ออกทดลองขายมันก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายเหมือนกับตามที่ เขาช่วยกันทำครับบางครั้งสิ่งที่ผมทำออกมาเป็นลายประมาณนี้เขาอาจจะไม่ชอบแต่เขาจะชอบสีที่ผู้หญิงเขาทำมากกว่าประมาณนี้ครับแล้วก็เลยจะมี มีเพื่อนร่วมงานมาช่วยกันถักมาช่วยกันถกไอเดียว่าจะเป็นประมาณนี้ดีไหม
แม้เป็นเจ้าใหญ่ในอุตสาหกรรมเชือกโพลีเอสเตอร์มาร่วม สี่สิบห้า ปี แต่กับวงการคราฟต์ไทย ชุนโวเว่น ยังเป็นน้องใหม่ เริ่มออกตัวมาได้ราว สอง ปีค่ะ หากผลงานก็เริ่มเตะตาคนรักงานคราฟต์ทั้งไทยและต่างชาติ เช่นญี่ปุ่นยุโรป และยังมีการกระจายลายผลิตไปสู่ชุมชนคนทำผ้าท้องถิ่น เช่นงานถักกระเป๋า knitting โดยฝีมือกลุ่มแม่บ้านจังหวัดขอนแก่น ช่วยกันถักทอเส้นใยให้โลก fast fashion คู่ขนานไปกับงานฝีมือ อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน